ทุกคนวันนี้คือวันถัดมาแล้วนะ เราสองคนกำลังจะไปขึ้น ม่อนแจ่ม แต่ว่าเราสองคนไม่มีรถก็เลยจองรถตู้ไว้ คนละ150 บาทเองทุกคน คือตอนแรกโคโค่ตั้งใจว่าจะต้องเช่ารถแล้วแหละ แต่ไม่ต้อง มันมีรถตู้ขึ้นไปม่อนแจ่มคนละ150 บาท ไป
ไป
เหนื่อยมากตอนเนี้ย เดินจากโรงแรมไปที่ เรารถตู้คือแบบ ไกลมาก
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
ผมไม่เหนื่อย
อันนี้ใช้เวลานานไหมคะ
ชั่วโมง15 นาทีครับ
ชั่วโมง 15 นาที
ครับผม
นี่ค่ะ
อยากให้เร็วกว่านั้นไหม 200ครับเดี๋ยวจะรีบเหยียบ
มาโอ๊ย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เปิดคลิปด้วยการเห็นโคโค่นั่งกินข้าวนะคะ อันนี้เรามาถึงที่พักที่ม่อนแจ่มแล้ว แล้วก็มานั่งพักกินข้าวกันก่อนที่จะเช็คอิน แอบเอาบรรยากาศตอนฝนตกมาให้ดูด้วยนะคะ จะบอกว่าเป็นวันที่อากาศดีมาก
안 찍구나.
เสร็จแล้วเราก็ไปเช็คอินกันค่ะทุกคน คืนนี้เรานอนกันที่ม่อนเหนือนะคะ เป็นที่พักในม่อนแจ่ม เราจองที่พักมาในราคาประมาณ 1,200 บาทนะคะ ที่พักก็จะมีโดมให้ด้วย แล้วก็เห็นวิวชัดเจนสวยมากๆเลยค่ะ
뭐야?
ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไปนั่ง รถไฟเหาะดอยกันนะ เขาเรียกว่าอะไรนะก็จำชื่อไม่ได้ แต่ว่า นั่งรถเช่ารถเนี่ย ให้พี่เขาพาไปตรงนั้น แล้วก็เดี๋ยวพาไปจุดชมวิว แล้วก็กลับมาที่ที่พักอะทั้งหมด 250 บาทถูกมาก ได้นั่งเป็นรถแบบนี้ เลิศ เป็นไงสมชาย
아,
สนุกปะ
아우, 재밌어.
<laughs>
아우, 씨. 어,
이거 처음이야?
어, 처음이지, 당연히.
<laughs> วิวดีมากทุกคนเป็นวิเนี่ยข้างหลังวิวอย่างสวยเลย
아, 근데 진짜 이 경치, 와, 죽인다.
โอ้ เสร็จแล้วเราก็มาเที่ยวกันที่โป่งแยงจังเกิลนะคะ เพื่อมาเล่นรถรางที่เขาดังๆ เราเห็นคลิปใน TikTok เขาเล่นกันเยอะมาก น่าสนุกสุดๆเลยทุกคน 같이 같이
아, 내가 앞에?
너 뒤에
어,
너가 운전해야 돼.
내가?
어.
어.
เล่นเสร็จแล้วทุกคนสนุกมากเลย สนุกปะ
สนุก 우와. <laughs>
<laughs> ทุกคนแบบ150 บาทคุ้มมากอ่ะ ไม่คิดว่าจะมีที่อย่างเงี้ยอยู่อ่ะ สนุกอ่ะ มันไม่ไก่กาเด้อ มันหวาดเสียวเด้อ ได้ยินเสียงคนปะ มันสนุกมันหวาดเสียวเว้ย มันมีเครื่องเล่นเยอะมากเลยนะทุกคนที่นี่ นอกจากไอตัวรถรางไม้นะคะ มันก็จะมีเกมที่เป็นฐานทั้งหมด 14 ฐานหรือ 36 ฐาน แล้วแต่เราจะจ่ายเงินนะคะ ก็จะเป็นปีนต้นไม้โหนสลิงอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งโคโค่ก็ซื้อไว้ทั้งหมด 14 ฐานทั้งหมด 500 บาท อันนี้โคโค่ไม่ได้เอากล้องเข้าไปถ่ายนะคะ เพราะว่ากลัวมันจะตกก็เลยเก็บภาพบรรยากาศเขามีพนักงานถ่ายรูปแบบนี้ให้เราใช้บริการด้วยก็คือคนละ 300 บาทก็ได้รูปมาแบบจุกๆเลยจ้ะ
ทุกคน 우리 지금 끝났어요.
อ๋อ
이제 그 이쁜 경치 보러 가는 거지?
อ๋อ
응. 이제 이쁜 경치 보러 갈 거예요. 바이바이.
ถ้ามากับพี่บอยเนี่ยคุ้ม ไม่ต้องให้
นี่เวฟไหมคะเนี่ย
เที่ยวตามสบายเลย เดี๋ยวเรื่องเสื้อผ้าอะไรก็ลงมาดูตรงนี้ได้เลย
ได้ค่ะได้
เดี๋ยวให้พิเศษ
ได้
ถ้าเป็นลูกค้าพี่บอย
เพื่อนมา เร็วขึ้นมาไอ้น้อง
ปัลลี่ค่ะปัลลี่ค่ะ
운전 잘해.
อ่ะ ไปดิ 봐봐
어. 어, 아, 뭐야. 나, 뭐해? 나 죽을 뻔했어. 나 뒤로 넘어가서 자빠져 죽을 뻔했네, 씨. 똑바로 해, 운전, 씨.
자기야,
어?
방금 찍었어?
어. 어, 씨. 뭐 한 거야? 태국 사람이 오토바이 운전 잘해야지.
<laughs> 아, 미안해. 내 잘못이야. <laughs> 미안합니다. เกือบไม่ได้ถึงแล้วนะสมชาย 방금 almost die.
<laughs> 방금 진짜 죽을 뻔했어.
เกือบตายแล้วเมื่อกี้คนให้ดูวิว
와.
เฮ้ยมันก็คุ้มที่จะตายอยู่นะ
와, 죽이네.
어, 죽으면 괜찮지.
아니.
이 경치.
야, 경치 죽인다.
자, 너 생각은 비야? 비야? ใช่ฝนป่ะตรงนั้นนะทุกคนว่า
모르겠네.
เพียเพียพี อันนี้ดอกอะไร ใครรู้บ้างอีก็ต้น กุเชีย
이거 어떻게 알아?
สวยจังเลยอ่ะ
블루베리?
ว้าวฮะดอกบลูเบอรี่เหรอ
<laughs> 와, 냄새 진짜 좋다, 여기.
เออ ว้า
와.
ดีมากทุกคน วิวร้านกาแฟเนี่ยดีสุดๆเลย แต่ว่าโคโค่ไม่ไหวจะกินน้ำสีละ อันนี้ดูวิวดีกว่า ตัดภาพมาเป็นตอนเย็นแล้วนะทุกคน กินหมูกระทะกันมาม่อนแจ่มนะ ใครขึ้นดอยขึ้นเหนือ มาที่แบบนี้คือกินหมูกระทะ ก็เหมือนตอนเราไปภูทับเบิกเนาะ เคยกินกันไปแล้วแบบนี้แล้วน้องสมชายไหนจัดการให้โคโค่หน่อยดิ เอามันหมูวางก่อนเลย เอ้ยฟังเสียงฟังเสียงชา เสียงแบบ จิ้งหรีด ร้องระงมคือบรรยากาศดีดี เดี๋ยวพรุ่งนี้โคโค่จะมานอนเล่นตรงนี้ ไม่ต้องพรุ่งนี้หรอกคืนนี้ มานั่งชิลๆเอาเร็วๆสมชายจะได้กินไหม
ครับ
จิ้มน้ำจิ้ม ว้าว
อร่อยไหม
อร่อยมาก
อืม
จริงๆ คือแบบ เข้าใจปะ ไอ้ บ้านพักโฮมสเตย์แบบเนี้ยเขาไม่ใช่แบบ แม่ค้าหมูกระทะแต่แบบหมูกระทะเขาก็ทำออกมาอร่อยอ่ะไม่รู้ว่าเขาแบบเป็นซัพพลายเออร์หรือว่าอะไรนะแต่แบบ อร่อย อร่อยปะ
อืม
อร่อยจริง 보여?
아, 뜨거워. 런.
ถ่ายรูปให้พ่อดูนะ 아빠한테 하나 둘 셋 하나 둘 셋 다시 마지막 하나 둘 셋 แค่ อยากมาอยู่มากเลยเชียงใหม่ นี่เป็นการมาเที่ยวครั้งแรกนะรู้สึกแบบ หลงรักเลยอะจริงๆชอบเชียงใหม่มากอะ สมชายชอบเชียงใหม่ปะ
มาก
พ่อก็ชอบ
자지 마라. อิ่มไหม
อิ่มมาก ง่วงด้วย 자고 싶어.
아이씨.
분위기 너무 좋아. ทุกคนบรรยากาศมันดีมากแต่มืดแหละมองไม่เห็น ลมมันแบบมันไม่ได้หนาวอ่ะทุกคนมันเป็นอากาศแบบ เย็นอุ่ยๆอ่ะ <laughs> ลมพัดเย็นอุ่ยๆอ่ะไม่หนาว สบาย เลิศจังหรอ เฮ้ย และนี่ก็คือเช้าวันถัดมาค่ะทุกคนเราย้ายไปที่ม่อนม่วนนะคะ แต่ว่าไม่ได้ไปพักแค่ไปทานข้าวเฉยๆ เพราะว่าไปดูรีวิวมาเขาบอกว่าที่นี่อาหารอร่อย แล้วก็วิวสวยมากๆ สรุปตามรอยมาก็คือไม่ผิดหวังค่ะ เขาจะเป็น feel แบบ จัดร้านน่ารักน่ารัก feel อบอุ่นนะคะ 와, 맛있겠다.
미쳤냐? 와.
이거ยอดฟักแม้วลองกินดู
모닝글로리 아니야?
Morning Glory 친구
아, 친구. เพื่อน
เพื่อน
ผมไม่ชอบแมลงวัน
แล้วคุณชอบผัก Morning Glory ชิงกูไหม
อืมอร่อย อ่ะ โอ้เปรี้ยว근데
เปรี้ยวเหรอ
음
อืม
와, 근데 매력 있 다.
ได้ไหม
맛있다.
อืม อันเนี้ย 돼지 껍질 튀김
또 우리 한국에서 많이 먹은.
우리 이렇게 먹어 우리나라.
음.
이런 이렇게. มันถึงกับนี้รสจัด อร่อย อยากกินไส้อั่วดูอีก original ต้องที่นี่
음.
ไส้อั่วต้องกินที่ภาคเหนือ 이름은ไส้อั่ว
ไส้อั่ว
ไม่เปรี้ยว เปรี้ยวนิดหน่อย ชอบกินเหมือนอ่ะ กินได้ไหม
어? 허브 맞네. 이거 약간 순대하고 비슷하다. 느낌이. 어.
นี่นะคะทุกคนหลังจากที่เราทานข้าวเช้าข้าวเที่ยงกันเสร็จแล้วเราก็มุ่งหน้าลงไปที่เมืองเชียงใหม่ค่ะ เพื่อจะขึ้นไปที่แม่กำปอง เราจองรถตู้ไว้เหมือนเดิมเลยก็คือคนละ 150 บาทไปถึงที่พักเลยนะคะทุกคน ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามที่ EP ต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้เลยจ้า